นี่ค่ะ แกงส้มของแม่แหม่มข้าวข้นๆเลย นี่ค่ะ ราดเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวให้ อีกสักหน่อยก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจัดเสิร์ฟแล้ว
อืม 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 นิ่มเนาะ
ตั้งน้ำนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงค่ะ ใส่หัวไชเท้าค่ะ
大
ใส่ผักนะคะ
丸をつけましょう。
แล้วก็เดี๋ยวจะใส่กุ้งนะคะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ ก็ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็จะใส่เนื้อปลาร้านะคะ เนื้อปลาร้าปลาทับทิมค่ะ อันนี้ไม่มีกระดูกนะคะ ใส่ไปได้เลย ก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ แม่แหม่มจะใส่ปลากระป๋องด้วยนะคะ แกงส้มใส่ปลากระป๋องด้วย ค่ะ แล้วแม่แหม่มก็จะใส่มะขามเปียกนะคะ ชอบกินเปรี้ยวนะคะ ก็จะใส่เยอะหน่อย โอเค นี่ค่ะ แกงส้มของแม่แหม่มข้าวข้นๆเลย นี่ค่ะ อันนี้ฟักทองนะคะ ใส่ทัปเปอร์แวร์แล้วก็เข้าไมโครเวฟนะคะ แหม่มเวฟ 500 วัตต์ประมาณ 600 วัตต์นะคะ ประมาณ 5 นาทีค่ะ ฟักทองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ไข่ต้มลงไปด้วย
อันนั้นน่ะอะไรอ่ะ
ก็ทำสลัดฟักทองให้หนูที่หนูอยากกินไงลูก
อ๋อ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไป เดี๋ยวแหม่มจะใส่ไข่ให้หนูสัก2ลูกค่ะ
เอ๊ะ ไข่เขียวด้วยนะ
แล้วก็ใส่มายองเนสนะคะ ก็พริกไทยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใช้ ส้อมนะคะ ทำแบบนี้ แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เริ่มเข้ากันแล้ว โอเค เดี๋ยวให้ อีกสักหน่อยก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจัดเสิร์ฟแล้ว นี่ก็ทอดปูนิ่มนะคะ ปูนิ่ม ชุบแป้งสาลีนะคะ แป้งสาลีผสมน้ำเฉยๆนะคะ นี่ค่ะ สุกเราก็เอาขึ้นเลย แม่ใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมเยอะหน่อยนะคะ อร่อย ก็ใส่ผงกะหรี่นะคะ ไปผัดด้วยเลยนะคะ จะได้หอมๆค่ะ ตามด้วยไข่นะคะ ไข่นะคะ 3 ฟองเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ หอมใหญ่ขึ้นช่ายนะคะ ถ้ามีพริกหวานแดงก็ใส่ได้นะคะ สีจะได้สวยๆค่ะ ก็ใส่น้ำนะคะ นิดนึง ก็เดี๋ยวปรุงรสนะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ก็น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลไปด้วย ค่ะ สุกดีแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวใส่แป้งมันละลายน้ำสักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็ได้ข้นๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปูนะคะ ปูผัดผงของเรา แล้วก็เอามาราดเลยค่ะ ถ้าเป็นไข่เป็ดนะคะ สีก็จะเหลืองสวยนะคะ นี่ค่ะ มีไข่เจียวด้วยนะคะ สุกแล้ว ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวมากินกันค่ะ มากินข้าวกัน
なんか目に入った。
กินเลยอ่ะ ไข่เจียวเนี่ยลูกโอ้มีแมลง
じゃあ。
เราเอาไข่เจียวไหม
แม่จะคิวตัวนี้เข้าไหม
อืมสวยลูกใส่ไปเลย แม่แหม่มได้กินแกงส้มแล้วค่ะ
もうお風呂で遊んだからいい。
いいよ。はい、食べるよ。
อืม กินข้าวกัน
納豆やってあげるよ。
うん。
อืม
おいしい。
納豆ね。
อืม
かぼちゃ大好き。
กินปูแบบลูกอร่อย
なんかชอบปูอ่ะ
อืมปูอันนี้กินได้ทั้งตัวเลยนะ อืมเคี้ยวได้เลยอ่ะ เดี๋ยวแม่เอาให้
ซื้อมาอะไรก็ไม่ได้นะปะ
อะไรอ่ะ
นั่นเดี๋ยวเราปูอ่ะ
อ๋อสั่งมา แช่ช่องฟิตไว้
食べて。納豆。
なんか納豆少なくなってない？
そんなことない。うん、パパもそれはずっと思ってたの。
อ่ะเนาะอ่ะ อ่ะ ดูไหม อืม
うん、อร่อย
ลองชิมดู
เฮ้ย
ชอบใช่ไหม
อืม
ชอบค่ะปู
คนนี้อะไรก็ปริมาณน้อยลงเนาะก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะอีตัวอะไร20 บาทอะ
パパ、今日体
ตัว เล็กๆอะ
パパ、今日体育やらなかったよ。
そうなの？
อืม
本物の警察官が来た。
そうなの？
うん。
อร่อยฮะ
うん。
อืม
パパ、牛乳じゃなくて、
うん
納豆のパッケージがなんかちっちゃくない？
うん、そう。
うん。
やっぱり小さくなったかもしれないね、納豆は。
うん。よくちっちゃいよ。
บอกรู้สึกว่าปริมาณがน้อยลง
กล่องเท่าเดิมแหละแต่ปริมาณน้อยลง
อืม
納豆少し変わったね。
น้อยลง2 เม็ด ว่าเอากระดาษช่วยให้แม่มา
うん。
กินได้เลยใช่ไหม
อืม
อืม
うん。うん。
<laughs> กินปลาทอง
อืม
うん。
うん。
パパ、体育？
うん。
อืม
あ、してないよ。
うん、やったー。なおは体育嫌い。
ทำไม ไม่ชอบชุดกีฬาเหรอทำไมอ่ะร้อนเหรอ
うん。โดนด้วยหน่วยอ่ะ
เหนื่อย <laughs> เล่นกีฬาเหนื่อยเหรอ
โอ้หน่วยอ่ะ
โอ้น่าอ่านรู้ไหมว่าแม่ชอบกีฬามากเลยพละแม่ได้ที่หนึ่งนะตลอดเลย
うん。
โอ้ทำไมอ่ะ
อืม
あーちゃんが好きなのは何？給食？ <laughs>
แม่เล่นกีฬาได้เกรดสี่ ตลอด
は
ได้ที่หนึ่ง
それパラマ
ใส่
逆転の
อืม ทุกอย่างเลย
โอ้逆上がりダメだいの。
ปิงปองแบดวอลเลย์ยืดหยุ่นทุกอย่างแม่ได้ที่หนึ่ง
อ๋อ
อืม
ก็ไม่เคยทำก็เลยทำไม่เป็นไงパパ、逆上がりもパパできないんだよね。
うん。パパ、体が重くなっちゃったからできないの。
แม่เป็นนักกีฬาโรงเรียนด้วยนัว
ทำไมแม่ทำ逆上がりไม่เป็นนะคะ
อืม ที่ไทยไม่มี
ที่ทำไม่มีอ่ะ
อืมไม่เคยทำ
なคงいいかな。
อืม
อ่ะ
どうして逆上がりをやるかなってやってたでしょ、テレビで。
อืมหัวไชเท้าหวานหวาน
それはできないことができるようになると嬉しくなるからだよ。だからやるんだって、逆上がり。
อืม ตอนกลางคืนก็เห็นดอก
うん。
กุหลาบสวยดี
วันนี้ความจริงเอาเนี้ยไอ้โซกุแต่ว่า ไอ้โซกุทำไม่ได้เลยสิ
โนอ่ะเหรอ
อืม
ว้ายทำไม่ได้เหรออ้วนนะสิ อืมโนอ่ะอ้วนขึ้นนะ
だって水着だって履きたんだもん。
うん。
โนอ่ะอ้วนขึ้นเหรอ
水着だってギリギリ履きたよ。ギリギリだよ、ギリギリ。
เดินวันนี้เราเดินทางโนอา
タフフクマフクマ。
วันนี้แม่เดินทางใหม่กับ
うん。
タフフフフフクマ。
โนอา ไปแอบอะไรของพ่อล่ะลูก
うん。うん、そうだよ。
อืม
受けたけど、お父さんほら。
冷たい。
お豆腐だもん。
なんでこんな冷たいの？
วันนี้แม่เดินกับทางใหม่กับโนอาเนาะ
の。
เจอบ้านที่ปลูกกุหลาบสวยเหมือนด้วยเนาะ
うん。ちょっと影があったよ。
แต่บ้านเรากุหลาบเยอะสุด
うん。テクンก็ดื่มไหม
うん。
ไม่แม่เปลี่ยนเส้นทาง
うん。
うん。その道に通ると早くお家に着けるんだよ。
อืม เร็วกว่า
いいの？
อืม
うん。
パパって自転車乗れないの？
乗れるよ。
ママの。
うん、乗れる。
乗れないと思うけどね。
自転車乗れるのは。
กินเยอะๆด้วยฟักทองอะลูก
うん。
แม่ดำปีหมดแล้วเนี่ยหน่อยเอ้ย
うん。
かぼちゃは美味しいから大好き。
แม่ตัวดำปีแล้ว
姉ちゃんอยากจะกินน้ำอ่ะ
นี่ไงแม่เอามาให้หนูสิ
จะน้ำอันนี้อ่ะ
จ้า
ทำไมไม่รู้อ่ะ
รู้สิแม่รู้ใจหนูหมดลูก กินให้หมดเลยนะ แม่รู้ใจหมดแหละ
うん。
มองหน้าก็รู้
うん。
<laughs> อ๋อ แม่เมื่อยจัง
食べが美味しいから、これ。うん、本当に。うん、本当だよ。うん。ครับเราตักนี่อะไรวะ อืม อืม อืมนิ่มเนาะ
อืม
อืม อืม อืม
เผ็ดไหม
รู้สึกกับปลาร้าเนาะ
<laughs>
อร่อย
เพื่อนๆนี่คือกุหลาบพันธุ์สีน้ำเงินนะคะ แต่ครั้งตรงกลางมันจะออกแบบม่วงๆหน่อย แต่ว่าริมๆอย่างเงี้ยเป็นสีออกน้ำเงิน กุหลาบสีแบบนี้หายากนะ ไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็เลี้ยงยากด้วยค่ะ ค่อนข้างจะเลี้ยงยากนิดนึง
อืม
โดนฝนไปมันก็เลยไม่ค่อยแบบว่าสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวดูรอบหน้านะคะ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes alone. I need you, girl.